สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมแชมป์ฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับผมคันนี้จะเป็นแคปนะครับจะเป็นแคปเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับผมคันนี้นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับผม เอ็กซ์ แอล Plus นะครับผมจะมีทั้งหมด สี่ สีนะครับจะมีสีดำสีขาว สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีแดงนะครับผม เอ็กซ์ แอล Plus จะมีแต่เกียร์ธรรมดานะครับทั้งตัว สี่ ประตูและแคปเลยนะครับผมเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันสองร้อย นะครับแรงม้านะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับแรงบิดจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับผมเดี๋ยวมาชมชุดแต่งใกล้ๆทีละส่วนกันนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ครับผมเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้านะครับผมคันนี้นะครับใส่เป็นชุดกันชนหน้าเหล็กของ Outlander นะครับผมปกติที่เห็นกันทั่วไปนะครับผมจะเป็นของ Hammer นะครับนี่นะครับ คันนี้นะครับผมลูกค้าเลือกใส่เป็นของ Outlander นะครับนี่ เหล็กหนานะครับผมแข็งแรงเหมือนกันนะครับตัวนี้ จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงนะครับผมสีแดงนะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับผมนี่เป็น แอล อี ดี นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับด้านหน้าจะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับเราก็จะใส่ ลูกยางอุดไว้นะครับผมเพื่อให้ ให้ดูไม่โล่งนะครับนี่นะครับ แต่ถ้ารุ่น Wildtrak ที่มีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ก็จะใส่ได้เลยนะครับผมนี่นะครับจะมีรูเซ็นเซอร์ทั้งหมดหกรูนะครับผมนี่นะครับ นี่ นี่นะครับรูเซ็นเซอร์นะครับ นี่ ถัดมานะครับผมด้านบนนะครับ จะเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ นี่นะครับ ขอบกระจังหน้านะครับก็จะใส่เป็นสีดำด้านนะครับผม นี่ แล้วก็ตัวหนังสือฟอร์ดนะครับก็จะทำเป็นสีดำขอบแดงนะครับเพื่อให้ตัดกับสีรถนะครับ นี่ คันนี้ลูกค้าไม่ใส่สกู๊ปนะครับไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าเดิมนะครับนี่นะครับ standard จากโรงงานนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมด้านข้างนะครับจะเป็นซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับผมแบบมีหมุดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เราไม่ได้เจาะตัวรถนะครับผม นี่ จะใช้น้ำยาประสานนะครับแล้วก็ใช้กาว สาม เอ็ม แล้วก็ยิงซิลิโคนนะครับนี่ ซุ้มล้อมีให้เลือกนะครับผม แบบเรียบแบบมีหมุดสามารถเลือกได้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กของ Oasis นะครับผม นี่จะเป็นสีดำ ขีดเงินนะครับผม นี่มาพร้อมกับยาง Monster นะครับ เอ ที สาม นะครับผมซีรีส์ยางนะครับ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับผมนี่นะครับ ดูบึกบึนเลยครับตัวนี้ ถัดมานะครับผม บันไดข้างนะครับอันนี้เราก็จะเปลี่ยนใส่บันไดข้างเหล็กของ Limitless นะครับผมถอดบันไดข้างเดิมออกนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับผมว่า แอล เอ็ม นะครับผมนี่ ย่อๆนะครับ นี่นะครับแข็งแรงนะครับผมรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์นะครับลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะครับผมนี่ สติกเกอร์มีหลายแบบหลายลายให้เลือกนะครับสามารถเลือกได้นะครับ เอ็กซ์ อาร์ Plus Sport นะครับผมไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มข้างตรงนี้นะครับผม standard จากโรงงานนะครับ แก้มข้างตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับผมขอบกระจกมือเปิดนะครับจะเป็นสีดำด้านมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะใส่แค่เบ้ากันรอยมือเปิดนะครับ สีดำด้านนะครับตัวหนังสือ Ranger สีแดง ถัดมานะครับผมเราก็จะติดกันสาดให้ด้วยนะครับผม standard จากโรงงานจะไม่มีนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับผมท้ายรถนี่นะครับคืออะไหล่เดิมนะครับกันชนหน้าเดิมนะครับกันชนหลังเดิมบันไดข้างเดิมนะครับก็คืนให้กับลูกค้านะครับผม นี่นะครับกระบะ liner นะครับก็จะแถมเป็นของแท้ฟอร์ดเลยนะครับนี่ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของครอบฝาท้ายนะครับครอบฝาท้ายนะครับอันนี้ก็จะใส่เป็นครอบฝาท้าย สีดำด้านนะครับผมตัวหนังสือฟอร์ดทำเป็นสีแดงนะครับนี่นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายเดิมนะครับไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ชุดครอบนะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนกันชนด้านหลังนะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็จะใส่เป็นกันชนหลังเหล็กของ Outlander นะครับจะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะครับแล้วก็จะมีไฟส่องกรอบป้ายนะครับเช่นเคยนะครับผมนี่ คันนี้นะครับผมมีแถมกล้องบันทึกหน้าหลังด้วยนะครับ นี่นะครับ กล้องบันทึกหลังนะครับติดไว้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมที่หลังนะครับ นี่ เดี๋ยวมาชมภายในกันบ้างครับผม ถัดมานะครับผมภายในนะครับผมตัวนี้จะเป็นแคปเปิดได้นะครับผมจะเปิดได้กว้างเลยนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับผมดูนะครับ นี่ เข้าออกได้สะดวกสบายนะครับผม ภายในนะครับอันนี้เราก็ใส่เป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะครับผม เดิมๆนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus Sport จะเป็นเบาะผ้านะครับอันนี้ก็จะใส่เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินได้สีแดงนะครับผมแผงข้างประตูด้วยนะครับนี่ แล้วก็จะมีแถมเบาะแคปให้กับลูกค้านะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีแถมพรมกระดุมนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ติดนะครับนี่ ส่วนหน้าจอนะครับผม เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับ จะเป็นหน้าจอซิงค์ใหม่นะครับผมขนาด แปด นิ้วมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับนี่นะครับ เกียร์นะครับผมจะเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับ นี่นะครับ พวงมาลัยนะครับผมจะเป็นพวงมาลัย e-pass แบบซับแรงกระแทกนะครับ จะมาพร้อมกับปุ่ม multifunction นะครับผมนี่ กล้องบันทึกหน้าหลังเดินสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ากล้องหน้ายังไม่ได้ติดนะครับสายก็เลยห้อยๆไว้ก่อนนะครับผมนี่นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับกับเจ้า Ford Ranger X Plus Sport คันนี้นะครับผมที่แต่งสไตล์ออฟโรดนะครับผมชุดกันชนหน้า Outlander นะครับผมกันชนหลัง Outlander นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ